ทั้งจักรวาลผู้มีลังกาด้วยเดชะทรงเมตตาซึ่งมาเลือกบอลชัยในพิธีบวงสรวงถวายเครื่องราชบรรณาการแก่ศิษย์ปู่ชิโธจิตยาศรีปทุมาณบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ
พ่อปู่แม่ย่ากายวาจาจิตตัง
สัจจาจิตตัง
วันทา
วหันธา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
สุติเทวา
ปทุมมานาคี
มานาคี
วิสุทธิเทว
มิสุที ิเทวี
ปูเชมิ
โอเชมิ
อยังมหานาโค
ยังมหานาโค
อิทิมันติ
อิทธิมันติ
จุติมันโต
ตุติมันโต
อิมินาสกาเลนะ
มินาสกาเลนะ
มหานาคา
มิตา
ปูเชมะ
ปูเชมะ
เมตัญจา
มิตัญจา
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคา
โยนาคะ
ขันธปริตัง
อาปริตัง
สิบนิ้วขอประนมก้มกราบไหว
สิบนิ้ว้คนก้มกราบไหว้
สักการะวันทา
ปาราวันทา
องค์เจ้าปู่ชิสุโธ
อยู่ศรีสุโธ
เจ้ายาศรีปทุมมา
ศรีปทุมมา
เจ้าพิภพเจ้าบาดาล
เจ้าเจ้าบาดาล
ผู้มีเมตตาบารมี
ผู้มีเมตตาบารมี
ผู้ทรงธรรม
ผู้ทรงธรรม
ขอพรพ่อปู่แม่ย่า
ขอปูนพ่อปู่แม่ย่า
เป็นแก้วแก่นธรรม
เป็นแก้วจันธรรม
ขึ้นจากบาดาล
ขึ้นจากบาดาล
มาปกเกตปกเกล้า
มาเปิดปกเกล้า
รักษามวลมนุษย์ลูกหลาน
รักษามวลมนุษย์ลูกหลาน
ขอให้ปู่ย่า
ขอให้ปู่ย่า
เป็นน้ำทิพย์
เป็นน้ำทิพย์
มาชโลมจิต
มาชโลมจิต
ขอให้ปู่ย่า
ขอให้ปู่ย่า
เป็นน้ำพระธรรม
เป็นน้ำพระธรรม
มารักษา
มารักษา
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้
ข้าพเจ้า ขอกราบไหว้
เทพนาคา
เทพนาคา
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
มหาเทพบาดาล
มหาเทพบาดาล
ผู้ยิ่งใหญ่
ผู้ยิ่งใหญ่
ลูกหลานขอพรบารม
ลูกหลานขอพรบารมี
ี ของดีของวิเศษ
ของมีของวิเศษ
อำนาจวาสนา
อำนาจวาสนา
โชคลาภ
โชคลาภ
ทรัพย์สินเงินทอง
ทรัพย์สินเงินทอง
เกียรติยศชื่อเสียง
เกียรติยศชื่อเสียง
จะทำการสิ่งใด
จะทำการสิ่งใด
ขอให้เหนือความคาดหมาย
ขอให้เหนือความคาดหมาย
ทุกประการ
ทุกประการ
ขอคุณงามความดี
และนำความดี
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ลูกหลานได้ทำ
ที่ลูกหลานได้ทำ
ขอให้ธุรกิจอาชีพ
ขอให้ธุรกิจอาชีพ
จงสำเร็จ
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 พุทธคุณัง
พุทธคุณัง
ธัมมคุณัง
ธัมมคุณัง
สังฆคุณัง
สังฆคุณัง
เทวคุณัง
เทวคุณัง
นาคาคุณัง
นาคาคุณัง
อรหังเมตตา
อรหังเมตตา
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานะ
ภูปาทีปา
พุทธ
จะปุพัง
จาปุพัง
สการะ
ปตาลา
วันทนัง
วันทนัง
สูปะพยัญชนะ
อุปาพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนั นัง
ปูชยานัง
อุทกังวรัง
ตังวลัง
อาคาฉันโจ
อาคา
ปริปุนชันโต
ปฏิคุณทัน
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ
สาธุ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พ่อปู่ศรีสุโธ
พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปทุมมา
ที่สุปทุมมา
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งการสักการะ
ซึ่งการสักการะ
พร้อมด้วยเครื่องสักการะ
พร้อมด้วยเครื่องสักการะ
มีดอกไม้ธูปเทียน
มีดอกไม้ธูปเทียน
องค์บายศรีบัลลังก์พญานาคเก้าเศียร
องค์บัญชีพระลังพญานาคเก้าเศียร
ขอให้เกิดอำนาจบารมี
ให้เกิดอำนาจบารมี
ผู้คนยำเกรง
ผู้คนยำเกรง
ในศักดิ์ศรี
ในศักดิ์ศรี
แห่งคุณงามความดี
ในคุณงามความดี
ถวายผลไม้มงคลเก้าอย่าง
ถวายผลไม้มงคลเก้าอย่าง
ลูกหลานทำธุรกิจใดๆขอให้ทรัพย์เพิ่มพูน
ลูกหลานทำธุรกิจใดๆ ขอให้ทรัพย์เพิ่มพูน
มิขาดหาย
มิขาดหาย
ถวายขนมหวาน
ถวายขนมหวาน
ขอให้มีเมตตา
ขอให้มีเมตตา
มหาเสน่ห์
มหาเสน่ห์
มหานิยม
มหานิยม
มหาโชคมหาลาภ
มหาโชค มหาลาภ
ถวายไข่ต้มสุก
ถวายไข่ต้มสุก
อย่าได้มีปัญหา
อย่าได้มีปัญหา
เข้ามาทำลาย
เข้ามาทำลาย
ให้ชีวิตติดขาด
ให้ชีวิตติดขัด
ถวายหมากพลูบุรี
ถวายหมากพลูบุหรี่
จะเจรจาพาที
เจรจาพา
ขอให้เกิดคนนิยมสมพร
ขอให้คนนิยมสมพร
คนรักใคร่เอ็นดู
คนรักใคร่เอ็นดู
น้อมถวายน้ำดื่ม
ถวายน้ำดื่ม
น้ำหวานแดง
น้ำหวานแดง
น้ำหวานเขียว
น้ำหวานเขียว
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ทำธุรกิจใดๆขอให้เงินไหลคล่อง
ทำธุรกิจใดๆ ขอให้เงินไหลคล่อง
ด้วยใจที่สะอาด
ด้วยใจที่สะอาด
อย่าได้ติดขาด
ได้ติดขัด
ถวายท่ารำ
ถวายท่ารำ
ขอชีวิตนี้
ขอให้ชีวิตนี้
จงสมหวัง
จงสมหวัง
ตลอดไปด้วยเทอญ
ตลอดไปด้วยเทอญ
ปัจฉิมัสสมิงทิสาภาเค
สาคาเค
สันตินาคา
ตินาคา
มหิทธิกาเจติอัมเห
เจติอัมเห
อนุรักขันโต
อนุรักขันโต
อโรคเยนะ
อโยธย
สุเขนะจา
สุเขระ
ลูกหลานขอน้อมบุญกุศล
ขอน้อมบุญกุศล
ที่ลูกหลานได้สร้าง
ที่ลูกหลานได้สร้าง
มาตั้งแต่อดีต
มาตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และในเพลาวันนี้
และในเวลาวันนี้
มีการถวายทาน
มีการถวายทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
ด้วยการกุศลใดๆที่ได้ฝากไว้
ด้วยการกุศลใดๆที่ได้ฝากไว้
กับพระแม่ธรณี
กับพระแม่ธรณี
วันนี้
วันนี้
ลูกหลานขอเบิกบุญ
ลูกหลาน ขอเบิกบุญ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อน้อมถวาย พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เทวบูชา
เทวบูชา
นาคาบูชา
นาคาบูชา
คุณบิดามารดาบูชา
คุณบิดามารดาบูชา
ปู่ย่าตายายบูชา
บุญญาตายายบูชา
ขอน้อมถวายแด่
ขอน้อมถวายแด่
พญานาคราช
พญานาคราช
ทุกหมู่เหล่า
ทุกหมู่เหล่า
ทุกตระกูล
ทุกตระกูล
ขออาราธนา
ขออาราธนา
บารมีพญานาคราช
บารมี พญานาคราช
ทั่วทุกทิศ
ทั่วทุกทิศ
มีท้าววิรุณปักโข
พระวิรุณปักโข
เป็นต้นเป็นประธาน
เป็นต้นเป็นประธาน
ที่อยู่ทางทิศตะวันตก
ไปทางทิศตะวันตก
ผู้เป็นพระราชาแห่งพญานาค
ผู้แห่งเป็นพระราชาปัญญาบารีมี
บารม องค์พระปู่ศรีสุโธ
หลวงพ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ยาศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
ได้โปรดมาประทานพร
ให้เกิดมาประทาน
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
เกิดเมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม
เกิดความร่ำรวยโชคดี
เกิดความร่ำรวยโชคดี
บังเกิดสิ่งมหัศจรรย์
มหัศจรรย์ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ ให้กับลูกหลาน
ให้กับลูกหลาน
ผู้ทำการสักการะ
เพื่อทำการสักการะ
โอมเอหิ
โอเม
พญานาคะ
พญานาคะ
สุปัญญานัง
ปัญญานัง
สิทธิชนาจิตตัง
สิทธิธนาจิตตัง
โอมะอา
มา
โชคลาภจงบังเก
โชิคลาภจงมาเกิด
ด เอหิพญานาคะ สุปัญญานังพุทโธภควา พุทธังสิทธิชาธัมมังสิทธิชา สังฆังสิทธิชา นาจิตตัง
อนัตตา
อิติโสภควา
พุทโธภควา
พุทธมัจจัย
ธรรม
โมเรียกมา
โมเรียกมา
องค์ทัพพนาคา
โอทัพพนาค่ะ
เอหิ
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 โอมปสิทธิเม
โอมประสิทธิเมสาธ
สา ธุอินทุยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสีสังมหาอิสีสังมุนีสังมหามุนีสังปุริสยสังมหาปุริสยสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณญาณยสังสัพพโลกาธิปติญาณยสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจวะเนนะมมาสวัตเตโหตุมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติตังโหโรโหโรสวาหายะ อิติปิโสภควานะโมพุทธายะนะมะปะทัสสะภมนะจะภะกะสะสะกะพะจะนะมะอาอุอมานะธนะมามา หิรัญญมมาสุวรรณมามาธนบัตรเงินตราจงมาที่ได้มาแล้วจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนามหาโภคะอภิลาภาธนบัตรเงินตราที่ยังไม่ได้มาเอหิจงมาขอเชิญได้มาเอหิมะมะมะมาอเนกอนันต์ทุกวันทุกเวลายาตรายามดีวันเสาร์เทวาประทานเสสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะสา
สาธุ
ธุ ไม่ อาโมทนาบุญ เตรียมถวายตาม
ที่หลายแท้ บ่แม่นเลย
เอาพ่ออะให้มาฟังดู
ใช่ไหม
อ๋อนั่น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 
อืม
นี่นี่อันอยู่พื้นน่ะ
อืม
อันนี้พื้นอยู่พื้นอยู่พื้น
อืมหันไปหันมาเลย
สาธุสาธุยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัต
ใช่ไหม หันไปหันมันเห็นตัวใดคุณแม่
โอ้ยเจ็บหัวเขา
นุเอวังตวังวิชโยโหหิติยติเตมังกะเลอปราชิตาปันนังเตเตเตปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปะโมทะเตสุนัขตังสุมังคลังปะมะสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุโนสมุโหโตจตุจิทังปรมาจาริโสปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทักขินังปัทัก
ปวดภัยปวดภัย
ถ่ายรูปอันนั้นหน่อย
ขินังมโนกัมมังปณิทิเต
รูปหน่อย
ปัทักขินาปัทักขินาทักขินานิตัตตวานาลปันตติ
ตัวน้อยเนาะ อะหยัง จ้านี่เราก็เห็นตัวเลข
ปาทากิเน
แต่ว่าอันนี้
โยปัจจมหาลาโภติโยนาคะขันทปริ
เราเห็นเป็นเลขอยู่ผู้เดียวนะหกนี่
ตัง
จ้ะ ยังไปยังมาขนาดทางแบบ แม่เห็นเป็นตัวไหนแน่เขียนฝากแน่
ปลดปลดภัยลูกหลานปลดภัย เอฟ ซี จ้ะ
และปัญหา
อะไรแบบ
โอโฟไนโซ
อืม
ถ่ายเนี่ย
อืมปลดเขาค่ะ แล้วค่ะเด้อเบิ่งดีๆมี
สี่เก้า
โชคมีชัยเด้อค่ะเด้อ
เดียวกันนะกับขันน้ำมนต์
เอาธูปเอาธูปมาเอา
ค่ะ
นะขันน้ำมนต์กันเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะแม่
ถ่ายถ่ายธูป
มาจ้ะ
สี่เก้าสี่บ่ค่ะ
นะถ่ายธูปนะไป
จ้ะ
เพราะว่ามันอยากปึกแน่อยู่ด้วยกันค่ะ
โทรศัพท์อยู่เห็นไหมอัดยูทูบมาให้ลูกในลูกจะถ่ายให้ ขออนุญาตบัตรคำนะขอเด้อ
มาเข้าได้
เออเจ้าของพิธีเป็นไทย
ยูทูบนะ
แต่พอพามาย่ำแต่เขาย่ำนั่นเด้ หาสิเป็นมาอีดีเด้
อืม
เห็นบ่ล่ะ
บ่
อันนี้ก็เป็นขันน้ำมนต์เด้อค่ะ
แต่ละถูกแต่ถูก
จำได้ไหมหมด
เอฟ ซี เด้อ
ธูปไม่แอปเปิลนั่น
ขลำ ต่อคน
แต่ร้อนต่อคน
เลขเก้าเลขสองข้างบน
เป๊ะเลย
สี่หาไปเลย
เลขเลขสองด้วยเพราะว่าเห็นเลขสี่
ผมยังงงอยู่เลย
สี่เก้าสี่
พอพาผมยังงง
ลำเสร็จแล้วก็ลำเสร็จแล้วมาดูมันจะเพียนใหม่ต้องเหลือแค่สองตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะที่จำเนี่ย
มาดู
ถ่ายหนึ่ง
ไปเบิ่งขอเบิ่งน้ำแม่ของ
บอกอันคันเก่านะที่ลำออกไปแล้วเนี่ยเก่าเนี่ย
เก่าอันเก่าคนย้อนหลังคนย้อนหลัง
บ่คันเก่าแต่ว่าเบิ่งบ่เป็นตัวใดคัน
เนี่ย เนี่ย เป็นเลขไทยอันนี้เป็นไทยเป็นสี่อันนี้เนี่ยห้า
อ่าหา
เอาถ่ายแล้วค่ะ
หาเท่าไหร่คะ
ห้าสี่ขนาดมันออกที่ห้าห้าสี่
ค่ะเด้อเอฟ ซี ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบคุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ
อันนี้มันก็เด็กถูกมันก็ออก ตามที่เห็นนั่นแหละสี่เก้าสี่
อืม
ขันน้ำมนต์
มัน
ค่ะเด้อ
ขันน้ำมนต์ก็เป็น
ก็เปิดแน่ตาม
ขันน้ำมนต์ก็เป็นเก้าสี่แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นมงคลใสก็แล้วแต่
ค่ะ สี่เก้าสี่เด้อค่ะเด้อเอฟ
เออเป็น
ซีค่ะสี่เก้าสี่ค่ะ
เนาะเพราะว่าหางเทื่อมันก็เปิดแน่อยู่ทุกคนมันเลย
ค่ะ
มันไม่ชนกันมันชนกันเนี่ยเดี๋ยว
นะคะคุณ อืมค่ะ
เบิ่งเบิ่ง
คนละตัวเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
เป็นเป็นเลยไอ้สิลบลงมาลบลงมาสิเป็นเลขใด
อืม
อืม
ถูกถูกที่ตั้งไว้เปิ้ล
นะคะเด้
เบิ่งกันไปแรก
อ เอฟ ซี ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็เม่นมาเด้อค่ะเด้อ
ตัวเพิ่นกัน ตัวเพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะเพิ่น
ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมส่องสุภาพร
ทุกครั้งเพิ่นเฮ็ด
พารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยค่ะสวัสดีจ้า